ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีทั้งช่องหวัดดี
สวัสดีนะครับเนาะ
เอฟซี ทางบ้านเนาะค่ะทางไกลทางไกลเด้อค่ะวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ
สิบเจ็ดครับ
ค่ะวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้วค่ะแม่ครู
ผมเนาะ
เลขออกเลข
หมู่บ้านเพิ่งเทไปค่ะแม่ครู
อ่า
เลขออกหมู่บ้านอยู่นะคะ
อืม
ว่ามันโดนว่าท่านโดนว่าแต่วันที่สิบเจ็ด
อืม
มหาเฮงว่าคือบอก
เหลือหลายมืออยู่
อืม
คนอื่นเนาะมหาเฮงว่า
เออจะจะได้แก้
เออ มาแห้งใจห้อนเลยเนี่ยเงินได้หมดไปวุ้มาหาแห้ง
เออ
แต่ว่าถือคำเกียร์ว่าท่านได้เงินหมดอยู่ว่าท่านได้ขึ้นเงินที่ไหนแม่ครู่ก็ได้
เออ เออ
ค่ะเพิ่นก็โทรมาหลายผู้หลายคนเนาะค่ะโทร
ค่ะ
ครับผม
มาว่าแม่หอมหวนนามสกุลหยังก็สันสารีโทรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตามเบอร์โทรนี่เด้อค่ะเด้อเนี่ยเอาให้เพิ่นเบิ่งชัดเจนค่ะ
สา ค่ะ แคปภาพแคปภาพ
แค่ภาพเอาเด้อค่ะเด้
แคปภาพไว้นะคะเอฟ
อเนี่ยนะค่ะ
ซีทุกท่าน
อ่าแคปภาพได้ค่ะได้ชัดเจนค่ะอืม
นี่ละนี่ละค่ะนี่ค่ะ
เนี่ยนะครับ
นี่ละเบอร์ข้างล่างกับของน้องหญิงเด้อค่ะ บางเที่ยบางที่แม่คู่โทรมาบ่ได้รับจังซี่ล่ะแม่คือคู่ก็ขึ้นหออยู่นี่เนาะค่ะ
ครับ แคปภาพไว้นะครับเด้อนี่เบอร์
เออก็โทรนี่ล่ะค่ะ
โทรแม่ครูเพิ่น
ทางทางช่องนำเด้อค่ะทางช่องเพิ่นก็รับซอยคือกัน แต่ว่าบางเทื่อบางที่ติดธุระงานอยู่อาจสิ
ค่ะ
บ่ทันเนาะอาจสิบ่ได้รับโอ้จังใดล่ะจังปิวนี้เกียบเว้ย จะเฝ้าปิวนี้เด้อ
อืม
ค่ะ
เบอร์แม่คู่กับเบอร์เก่าล่ะค่ะศูนย์หกสอง
อืม
สี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งนะคะข้างล่างก็คือเบอร์น้องหญิงศูนย์แปดสี่สี่ศูนย์ศูนย์แปดห้าสองสี่ค่ะแปดห้าสองสี่โอ้ปอแปดห้า
อืม
สองสี่หนึ่ง
สองสี่หนึ่ง
สอง
เรียกว่าแต่สองสี่
สองสี่หนึ่ง
อันสำหรับอ่าสำหรับพิกัดแม่ครู่เดี๋ยวนี้เห็นสอบถามอยู่แอปบ่มีเวลาตอบก็คือ
<laughs> อืม
ค่ะ
บ้านหนองใสให้มาบ้านหนองใสนะแม่ครู่เนาะ
เออ เขาน้องใสก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เขาน้องใสก่อนจะสิเป็นบ้านดอนผู้เด้อค่ะ
อ่าบ้านดอนผู้
ค่ะ เข้าน้องใสปากทางเข้าบ้านน้องใสขามสะพานมาจังสิเป็นบ้านดอนผู้เด้อค่ะบ่แม่นบ้านดอนดูเด้อค่ะ ดอนผู้พ่อสำเภาเนาะค่ะพ่อสำเภาสระอู
อืม
บ้านดอนผู้เนี่ยค่ะ
แล้วเพิ่นอยากฝากพัสดุมาหาแม่ครู่
บ้าน ค่ะเพิ่นฝากพัสดุมาผู้
อืม
อ่า
คนเพิ่นก็ฝาก
ที่แอดก็บ่ได้รับสาย
เหรียญมาใส่พระสังกัจจายเนาะค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
นี่ล่ะทางช่องห้างเทือก็มีหลายช่องเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
ค่ะก็ติดต่อเพิ่นติดต่อผู้หนึงบ่ได้ก็ติดต่อผู้หนึงเด้อค่ะ ดอนผู้คือตัวนี้เด้อค่ะ
อ่าไม่ใช่ดอนดู
ดอนผู้นะ
ฮัลโหลแม่แม่มีหมายเลขบัญชีไปครับ
บ่แม่นดอนดูเด้อค่ะผู้ทุกคน ไปนำหาบ้านดอนดูบ้านแม่ครู่เพิ่นบ่ฮู้จัก
แม่มีแม่แม่มีหมายเลขบัญชีไป
นี่ล่ะค่ะเอ็ดนี่ล่ะตามนี่ล่ะค่ะ
มีหมายเลขบัญชีไปครับ
นี่ล่ะเทิงกระท่องทางช่องเกียบเนาะค่ะเกียบหนึ่งหกห้า
มีหมายเลขบัญชีไป
Channel แล้วก็มหาเฮงผ้ารวยโอ้ผ้ามหาเฮงม่วนซื่นมหาเฮงผ้าม่วนจะเว้าไปทั่วทีมเนาะแม่ครู่ก็ได้
มีปากกาบ่
ครับศูนย์สองศูนย์
อืม
แล้วก็เจ๊แตงโมพารวย ดาพารวย ฝนพารวย ยิ้มแล้วรวยลัคนาพารวยนะคะ
สามห้าหนึ่ง
พร้อมทั้งอันสองของเสียเอกแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันมา กว่าสิ
อืม
ท่านได้ฟื้นบ่
บ่ทันมาฮู้จักบ่
เจ็ดสอง
แม่ครู
บ่ทันเฟื่อนข้าเจ้าถือกหลาย
ศูนย์
ครับผม
ข้าเจ้าดีใจหลายว่าซั่นได้โค้งสุดท้ายตอนปู่ว่าสิบหกว่าซั่น
สองโอ้ครับ
ออกแท้แน่นอน
อืม
ผมอยู่ในหอครับผมกำลังเฮ็ดคลิปอยู่ไหมครับ
บ้าฟ้าไว้ก็บ่อยู่ว่าซั่น เพิ่นก็จับเอาใจความตัวนั้นเนาะมหาเฮง
ครับ
ครับผม
เพิ่นก็เลยไปซื้อหนึ่งหกหกหนึ่ง
ครับศูนย์สองศูนย์สามห้าหนึ่ง
เพิ่นเลยว่าเพิ่นมีเงินอยู่สามร้อยว่าซั่น พอมีหอนเงินเลยซื้อลอตเตอรี่ทั้งหาเกียนมาเกียบ
ครับสองเจ็ดเก้า
อืม
หาเจ็ดได้สามใบว่าซั่นแล้วก็
อืม
ถือหกหนึ่งหนึ่งหกนำเพิ่นก็เลยว่าให้ให้เอกกับว่านนี่ทาก๋วยเตี๋ยวสักวัน
ครับธนาคารออมสินครับ ละอองดาวอลังสีครับ
เมาหมดหมอเลยมื้อนี้ <laughs> มากินน้ำกันเด้อ
อื
ผู้อยู่กัน
ม
นี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยว่า
ครับผม
บ้าไว้สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ปู่หั่นน่ะ
ครับผม
ก็เลยให้เอกกับว่านนี่ทาก๋วยเตี๋ยวอยู่
อะลังสี
โอ
เพิ่นสิเอามาเป็นชุด
้
อะลังสีครับ
เลยจังซี่นะ
ครับผม
เออปู่สันแล้วก็ให้ลูกหลานได้กินนำจังซี่นะคือเพิ่นบาเพิ่นบนไว้
อะออ่างสระอา ครับ
นั่นล่ะ ผู้ใดก็ร่วมแรงร่วมใจกันอยากครอบอยากสร้างเนาะอยากสร้างบุญสร้างกุศลเห็นแม่ครู่พาเฮ็ดจะแม่นดีใจหลายเด้อสันภูมิใจพ่อใจ
สีซอเสียครับอะลังสี ครับ เป็นหมู่ทั้ง
ขนาดเงินลอยเนาะผู้ขายัง
ครับเป็นหมู่ทั้งไล่ยิ้มเราด้วยครับ
ยังมีสิทธิ์ได้สร้างพญานาคว่าซั่นเพิ่นว่านะ เพิ่นว่าเห็นอยู่
อืม
เอา
ในช่อง YouTube ว่าซั่นเพิ่นลงโอ้ยจะแม่นดีใจภูมิใจนำแม่ครู่หลายเด้อว่าซั่นว่า
ไอ้แท็กไล่มาเบอร์นี้ได้ป่ะครับส่งเงินมาแล้วก็ส่งสลิปมา แล้วก็เขียนรายละเอียดมายิ้มแล้วรวยสิเบิ่งให้นะครับเด้อ
ผู้ขาได้มีโอกาสได้สร้าง ได้สร้างพญานาค
เพราะว่า ขอโทษนะครับเด้อเพราะว่ายิ้มแล้วรวย
เจ็ดเศียรสององค์จังซี่
กำลังเฮ็ดคลิปอยู่ในหออยู่กำลังฟังปู่เว้าครับ
อันคืนงามตางามตาเพิ่นว่าพญานาคก็คืองามเด้อว่าซั่น
ครับครับครับสาธุ
แล้วก็พร้อมทั้งอันหอระฆังนะคะพร้อมทั้งได้สร้างหอระฆังแล้วก็บูรณะ
ครับสาธุสาธุครับ
บูรณะโบสถ์ เพราะว่าในโบสถ์นี่มันก็บ่ทันแล้วนะคะมันมันชำรุดหลายอย่างอยู่ เข้าไปเบิ่งข้างในเทิงฝ้าเพดานนะคะ ก็รู้ลงแล้วก็ประตูหน้าต่างประตู ประตูโบสถ์ก็ให้ว่าก็ก็สิได้เปลี่ยนหมดค่ะ แล้วก็ผู้เพิ่นร่วมแรงร่วมใจมากก็ส่งมาแล้วก็มี แล้วก็พร้อมทั้งปัจจุปัจจัยเพิ่นร่วมสร้างก็สิได้ปูกระเบื้องข้างในแล้วก็ปูข้างนอกจังซี่นะพญานาคอีกสี่องค์อย่าลืมเลยพญานาคสี่องค์
อืม
อืม
องค์
สี่
ตัวพญานาคน้อย
อืม
อืม
สี่องค์ค่ะ นั่นล่ะสร้างเพิ่นก็กำลัง ไปเบิ่งอยู่ว่ามันสิได้ใส่ใจหลายปานใดแล้วพร้อมทั้งปูข้างนอกนำทาสีนำเล่นอยู่
เอ๊ะแม่แม่ครู อ่าขออนุญาตถามเป็นสร้างผู้เดียวกันกับปั้นองค์ปู่ใหญ่บ่
ค่ะ แม่นค่ะ แม่น
โอ้
อ
แม่นแม่นสร้างผู้เดียวกันค่ะ
ืม
สร้างผู้ฝันแม่นบ่เนาะเพิ่นฝันได้เจ็ดห้าเนาะมื้อนั้นแม่ครูเนาะ
เออ อืมแม่นพูดเก่าอะล่ะสร้างผู้
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
อืมสร้างสร้างคนเดิมโอ
เก่าแล้วจะไป แล้วสิสร้างแล้วเราเห็นบ่เราฝันเห็น
้
ครับผม
พญานาคน่ะเห็นบ่
อืมที่เพิ่นบอกกับแม่ครูมื้อนั้น
อืมพญานาคเจ็ดเศียรเห็นบ่แต่ว่าปูปูชีพขาวเขาเจ้าสิย้ำตอนปูชีพขาวออกมาว่าว่าได้สร้างพญานาคเจ็ดเศียร
อืม
เสร็จวันที่สิบหกผู้ละคนก็เลยว่าเจ็ดหนึ่งหก
อืม อืม
หก
อืม
โอ
นะออกทั้ง้สามตัวเลยค่ะเพิ่นแจ้งเขามาเพิ่นถือค่ะ
โอ้
โอ้บ่ค่ะแม่ครู
อันบ่บ่เสียเพิ่นว่าไปเบิ่งคลิปสุดท้ายตอนปู่ชีพขาวเพิ่นซัวเพิ่นสิออกมาเว้า
อืมอืมแม่นครับ
เพิ่นออกมาเว้าเพิ่นก็เรียกว่าสร้างเสร็จแล้วเด้อลูกพญานาคเจ็ดเศียร เสร็จวันที่สิบหกว่าซั่นเพิ่นเลยไปซื้อเจ็ดหนึ่ง
อืม
โอ
หก มันเลยออกเจ็ดหกหนึ่งค่ะ
้ ครับผม
นี่แหละค่ะผู้เพิ่นสังเกตผู้เพิ่นเบิ่งผู้เพิ่นมีบุญบารมีเนาะ
<laughs> ผู้เพิ่นมีโชคเนาะโอ
เออผู้เพิ่นมีโชคแต่ว่าสำหรับผู้บ่มีโชคก็
้ อืม
ทำใจไว้ก่อนค่ะใจเย็นๆใจดีๆไว้
<laughs>
เพราะว่าบุญสร้างมาบ่เท่ากันคือปู่เพิ่นเคยสอนลูกหลานนั่นล่ะผู้ศรัทธาอีหลีจังสิเกิดของมื้อนี้เพิ่นก็มักลองใจลูกหลานคือกัน คันพ่อบ่ให้สิมีคำโต้แย้งมาว่าจังไดแล้วก็สิคิดดีทำดีบ่มื้อสิผู้ลางคนก็ดีได้เกียบ
อืม ค่ะ
ผู้ลางคนเพิ่นบ่ถือ
อืม
แต่ด้วยใจใส่ศรัทธาแม่เอ้ยบ่ถือบ่เป็นหยังเอาไหมงวดหน้ายังมีซื้อว่าบุญลูกบ่ทันฮอดเพิ่นเว้ามาดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ลางคนเพิ่นก็คิดดีทำดีเนาะ เพิ่นก็ว่าสิฝากไปทำบุญทำบุญนำจักลอยเด้อแม่เด้อบ่ถือเลขถือเบอร์ดอกก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
ผู้ขาบ่มีหลายผู้ขาก็ห้อยแขนไปนำเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะ ก็ถือว่า เพิ่นได้ได้สร้างนำเนาะแม่นว่าน้อยว่าหลายก็ได้สร้างนำกันเพราะว่าแม่ครูก็เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนทางไกลทางไกลได้ซอยกันสร้างแต่ว่าแม่ครูคิดว่าปู่สิให้ไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าให้สังเกตการการเว้าของปู่
อืม
บางเที่ยบางทีเพิ่นสิให้เพิ่นเจาะให้ตัวเดียวเป็นไปบ่ได้ค่ะ ขนาดยายอยู่จั่งซี้เลขอันเลขเต็มเห็นบ่
อืม
ซื้อก็บ่ได้ ห้าเจ็ดก็ซื้อบ่ได้ผู้ใดได้จับลอตเตอรี่แรกๆแล้วบัดนี้ตอนช่วงสุดท้ายมาก็บ่ได้แม่นบ่ห้าเจ็ดห้าแปดจังซี่ล่ะ
อืม อืม อืม
ครับผม
ค่ะมันก็บ่ได้เนาะ
อืม
แล้วก็ผู้ละคนดวงบ่ทันฮอดก็รอรอคิวซะก่อนแต่นาคน้อยนั่งเฝ้านี่ก็บ่ได้
อืม
ผู้ละคนว่าให้แต่ลูกแต่หลานเจ้าของให้แต่ไอ้วันให้แต่เอกเป็นหยังผู้อื่นคือบ่ให้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม อืม
เกียบอยู่หมู่นี้ก็อยากได้เมื่อสุคนเทิงเกียบเทิงดา
อืม
อืม
เทิงฝนแตงโม
อืม
อืม
<laughs> บางเที่ยบางที่ดวงเฮามาบ่ทันฮอดคือปู่ว่าต้องรอคิวแม่นบ่
ค่ะ
คือไอ้วันคือเอกนี่เขาก็เป็นแบบว่าผู้แลนเนาะค่ะแลนจัดนั่นจัดนี่ให้ปู่เพิ่นก็เบิ่งอยู่ดอกเพิ่นก็ดูแลลูกหลานอยู่บ่เพิ่นบ่ดูแลลูกหลานแต่ว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะทำใจจักหน่อยแม้แต่แม่ครูแม่ครูบ่ได้ซื้อเลขตัวเดียวเด้ แม่ครูก็ซื้อซื้อหยังลอตเตอรี่เป็นหยังแม่ครูคือบ่ซื้อตัวเดียวเพราะแม่ครูก็บ่ฮู้คือกัน อันนี้คือเฮาให้เป็นแนวทางแม่นบ่ คือความหมายว่าสิเจาะโลดเป็นหยังคือให้หลายตัวแท้ผู้ลางคนทักท้วงเข้ามาเนาะค่ะคือบ่ให้ห้าเจ็ดกับหนึ่งหกหนึ่งโลดว่าซั่นเป็นหยังคือให้หนึ่งหกว่าซั่น ผู้คิดจังซี่ก็มีค่ะขนาดจ้อๆหน่อยๆยังเว้าได้
อืม
<laughs> แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่เนาะ คนมันหลายผู้หลายคนหลายจิตหลายใจต่างจิตต่างใจแล้วแต่สิเว้าแต่ว่ามันเกิดจากใจใสศรัทธาของเฮาแล้วมันจังเกิดสิ่งดีๆที่เฮาเคยให้ให้เท่าใดแห่งใดค่ะคือเป็นคติสอนใจคือปู่เราบอกนั่นล่ะ
อืม
นี่ล่ะพิจารณาเบิ่งเอาเวลาปูเว้าเนี่ยเวลาปูเว้านี่มันสิมีหาลางเทื่อ ถือตั้งแต่ที่แรก
อืม
แม่ครู่ถือตั้งแต่ที่แรกๆบ่ได้หาเก็บ
แม่นแม่นแม่น
อืมไทยๆนี่หาซื้อบ่ได้
หนึ่ง หนึ่งหกนี่เพิ่นกระทักแต่ที่แรกเลยเนาะไม้เนาะ
เออ
ครับผม
ว่าเลขอยู่นำเจ้าของนี่เนาะอืม
อืมเกียบหนึ่งหกห้า
อืม
Channel บ่ต้องไปเอาหยังไก่อยู่นำ
อืม
อ่า
เจ้าของ
แม่นแม่นอันนี้ก็จำได้แอดก็จำได้ครับ
แล้วก็บอกสี่หนึ่งหกห้า พากันซื้ออยู่หกห้าห้าหกแต่ว่าบ่บ่กลับหกประตูจังซี่นะเนาะ
อืม อืม ปูวาโน่นี่หกขาไปได้ก็ได้แห้ง
นี่ล่ะ เออหกห้า
อืม
มากอยู่
แต่จะได้กับมักคือเก่ามันมาเกียบทักมาได้กับมักคือเก่ามันว่า
แต่ว่าอ่า อ่า อืม หกห้าโน่
โน่ปูโน่
เหลือแต่หนึ่งหกหกหนึ่งตัวเนาะ
แม่น
เออหกหาแม่นบ่ปูโน่
พี่น้อง อืม
แล้วก็มาย้ำอีกสุดท้ายบาดนี้ของแม่สมพรเนี่ยบาด
ครับผม
อ่า
แม่สมพรมาแม่นบ่
ค่ะ
โตจริงมาแล้วบัดเดี๋ยวเอาเงินไปใส่หนี้เกียบเดี๋ยวนี้ปูว่า
ตัวจริง
เออ
ค่าค่ายเจ็ดสิบปูว่าแม่นบ่
ว่า
ครับ
บาดนี้
เออ
นางสมพรเลยใส่มาเจ็ดสิบบัด
ค่ะ
ปูว่าก็บ่ให้ดอกเขาจักเม็ดอันเจี๊ยบบ่พอใจว่าซั่นเราเลยว่าจังซี่สิให้เพิ่มเท่าใดว่าซั่นดาดาผ้ารวยก็เลยว่าเพิ่มห้าบาทปูเออถูกต้องว่าซั่น
อืม อืม อืม
อืม
ให้เจ็ดสิบห้าได้แหมสิไม่ให้เจ็ดสิบได้จังไดเพราะว่ายืมเขาใส่ค่ายให้ดอกเขาจะแหมแล้วก็บอกอันนี้ผู้ลางคนจับประเด็น
แม่น แม่น
ก็ได้แม่นบ่ เจ็ดห้าเฮาก็ต้องกลับหาเจ็ดเฮาสิมั่นใจเอาตัวเดียวโดดๆสิรวยแค่เดียวเป็นไปบ่ได้ค่ะแม้แต่แม่ครูเฮ็ดมาปฏิบัติมานี่บ่แม่นมือหนึงมือเดียวเด้เป็นปีสองปีค่ะปฏิบัติมานำกับปู่นี่
ค่ะ
อันแม่ครูก็บ่ได้เด้ตอนแรกก็บ่ได้คือกันด้วยใจใส่ศรัทธาว่าสิสร้างให้ปู่ปู่ว่าให้เฮ็ดหอแม่นบ่ให้สร้างหอให้พ่อได้บ่ให้สร้างได้พ่อลูกบ่มีเงินบ่มีพ่อสิซอยคันตั้งใจว่าสิเฮ็ดพ่อสิให้เพิ่นให้แม่ครูมาเรื่อยๆค่ะให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีอยู่มีกินคอยให้เรื่อยๆบ่แม่นว่าสิได้ตึบเสียเดียวบ่แม่น
ค่ะ
นั่นล่ะเฮาก็ เฮาก็ฟังเอาเบิ่งเอาบ่แม่นว่าเฮาบ่ถือเลขว่านี่สิมากระแทกแดกดันสิมาจมว่าปูปล่อยเลขหลายตัวปล่อยมื้อละร้อยตัวมื้อละสิบห้าตัวขั้นหลายปานนั้นบ่ต้องซื้อค่ะนั่งเบิ่งเลยถ้าเอาโค้งสุดท้ายพอจบแม่นบ่คือบางเที่ยบางที่คนเฮาเพิ่นนั่งอยู่ซั่นปู่เอ้ยอาหารกลางวันจังซี่แหละลูกหลาน
อืม
ค่ะ
ก็พอได้อยู่ได้กินนำพอได้ซื้อปลาทูว่าซั่นเพิ่นว่าให้ปู่เว้าไปโลดว่าซั่น
อืม
บ่ซื้อบ่เป็นหยังปู่เพิ่นบ่บ่อยากอยากได้ก็ปู่เพิ่นว่ามันหลายตัวก็บ่ต้องซื้อว่าซั่นปู่เพิ่นเอาเป็นอาหารกลางวันอาหารแลงจังซี่เพิ่นสิเพิ่นสิเอาของเพิ่นดอกว่าซั่นให้ปู่เพิ่นเว้าโลดบ่เป็นหยังดอกว่าซั่น
อืม
ลูกหลานมันก็คิดบ่คือกันเนาะ อืมหาจังไดก็ขอฝากไว้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
เอฟ ซี ให้เป็นกำลังแรงใจสู้ผู้สู้คนสำหรับผู้บ่ทันได้อย่าท้อถอยอย่าน้อยใจอย่าคิดว่าแม่นแล้วผู้มีเงินมันก็ซื้อได้บ่แม่นค่ะผู้มีเงินหน่อยก็ซื้อได้
อืม
ผู้มีเงินหลายซื้อบ่ถือก็มีค่ะ มีหลายคนอยู่ค่ะเพิ่นทุ่มหลายๆบ่ถือค่ะ แต่ว่าผู้เพิ่นมีเงินสามร้อยเพิ่นมีสิทธิ์ว่าได้เงินหมื่นสองหมื่นมาแก้ปัญหาในครอบครัวได้เพิ่นโทรมาหาแม่ครูอยู่ค่ะ นั่นแหละอย่าคิดว่าผู้มีเงินหลายซื้อได้เมื่อสุดตัวผู้ทุกข์มันบ่ได้ว่าซั่นว่านี่ล่ะแม่ครูก็เลยให้เป็นข้อคิดเด้อค่ะเด้อรวยปานใดก็ตามเจ้าสิมีเงินแสนเงินล้านเจ้าซื้อเจ้าทุ่มตัวมันบ่ออกก็บ่ได้คือเก่าแต่ผู้เพิ่นมีเงินหน่อยเพิ่นย้านเพิ่นซื้อผู้ละเล็กละหน่อยเพิ่นก็ได้ค่ะเพราะว่าได้อยู่ได้กิน
อืม
เฮาซื้ออย่าให้เฮาเป็นทุกข์อย่าซื้อให้เฮาหมดตัว
ก็พิจารณาเอาเนาะค่ะแม่ครูเนาะ
อย่าซื้อให้เฮาบ่มีกินแม่นว่าเออพิจารณาเอาเพราะว่าแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางแม่นบ่เกียบคือให้เป็นแนวทางให้พิจารณาเฮาบ่ซื้อก็ได้กับเงินอยู่ในกระเป๋าเฮาแม่นบ่เอออันใดสมควรสิซื้อตรงกับความฝันฝันได้ห้าเจ็ดคือจังอันนางวันฝันได้แม่นบ่
ค่ะ อืม
ก็เอามันตรงกับของเจ้าของเอาตัวเดียวกับพ่อแม่นบ่
ค่ะ
คือเนี่ยแหละบางเที่ยบางที่ปู่ก็สิมีแอบแฝงเว้านำแด่เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ไปจังซี่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์จังซี่
อืม
ห้าเจ็ดก็ยังมีหันสิกลับหกประตูอันนั้นบ่เอาตัวอื่นเนี่ยเนี่ยมันก็เป็นจังซั่น ก็แล้วแต่บุญวาสนาเฮานี่ล่ะผลศีลทานสร้างมาบ่คือกัน ขั้นสร้างมาคือกันมันก็ได้คือกันหมดแต่สิได้คือแม่ครูหมดซุคนแต่ว่าเป็นหยังคือบ่ได้คือกันเพิ่นเฮ็ดมาเป็นหยังเพิ่นคือบ่เฮ็ดมาคือกันจังซี่ล่ะค่ะแล้วแต่บุญศีลทานเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
นั่นล่ะเอาบัดนี้ก็แม่ครูก็สินิมนต์ปู่เนาะจังฟังปู่เว้าแล้วสิว่าจังไดคือเราสิเศร้าคือเราสิเศร้าบอกคือเราสิบอกโค้งสุดท้าย
อืม
สิถามปู่ตาเพิ่นมื้อนี้ล่ะ
อ่ารอติดตามนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผมรอติดตามเหมือนกันครับผมเนาะ
ติดตามคลิปหน้านะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทางช่อง
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวขอปู่ตามารับขันเด้อปู่ปัจจุปัจจัยเพื่อรวมถวายนำนิมนต์ปู่
เสียอีก
เสียเองว่าแม่ครูบอกเสียเอง เสียเอง
อืม อืมนิมนต์นะลูกเนาะ อืม เอาดีแล้วลูก เฮาเฮ็ดฮอดมื้อนี้ดีแล้วเด้อลูกเด้อ เฮาถึงจุดนี้ถือว่าดีอืม ความเว้าเป็นแค่ลมปากนะลูกเด้อ เป็นแค่ลมปากของคนเด้อลูก บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดเด้อลูกอืมบ่เจ็บปวดคือคนมาตีมาขาเนาะลูกเนาะ ยิ้มสู้ซะลูก แม่นบ่ลูกหือ คนสิสร้างบารมีได้เด้อลูกเด้อ รู้จักบ่ลูก คนที่สร้างบารมีให้ตัวเองได้ลูก ปล่อยวางนะลูกเด้อ ให้รู้จักปล่อยวาง ให้รู้จักการให้อภัยเด้อลูกเด้ออืม นั่นล่ะลูก บารมีเฮาจังได้เกิดเด้อลูก เฮาจังได้สร้างเนาะลูกเนาะอืม คิดดีทำดีเด้อลูกเด้อ อืมบารมีเฮาจังสิได้เกิดจังสิได้สร้างเด้อลูก จังสันพอบ่ปรากฏให้คนเห็นป่านนี้เด้อลูก
จ้า
อืมนั่นล่ะ จำไว้เด้อลูกเนาะ ผู้ใดเฮ็ดผู้ใดได้ หึกะเจ้าของบ่แม่นบ่ลูก
จ้า
เฮาเฮ็ดเฮาได้เด้อลูก ผู้อื่นบ่ได้เด้อลูก ผู้อื่นบ่เฮ็ดเขาบ่ได้เด้อลูกอืมนั่นล่ะ คิดดีทำดีเด้อลูกเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดที่เฮาหมดลูก เกิดที่ตัวเฮาเองเด้อลูกบ่ได้เกิดจากผู้อื่นเด้อลูกอืม
จ้า
เดินทางเนาะลูกเนาะคำว่าเดินทาง ทางใดถูกทางใดผิดลูก พิจารณาตัวเองเด้อลูกเด้อ อืม พ่อพาเฮ็ดถูกต้องแล้วเด้อลูก สร้างพญานาคเจ็ดเศียรกันแล้วแล้วเด้อลูก สำเร็จบ่ล่ะลูก
สำเร็จจ้ะปู่
สำเร็จครับ
อืมสำเร็จแล้วมันบ่ลูก
จ้า
ภูมิใจบ่ล่ะลูก
ภูมิใจปู
จ้า
นั่นล่ะลูก
งามงามปู
หอระฆังแล้วบ่ลูก
แล้วแล้วลูกปู
จ้า
นั่นล่ะลูก ด้วยบุญบารมีของพวกลูกทั้งนั้นลูก
ครับ
อืม ด้วยเกิดจากจิตจากใจอันเป็นกุศลของลูกของหลานนะลูกเด้อ
จ้า
อืมบารมีแม่ครูนำเด้อลูกเด้อ
จ้า
เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง อานิสงส์ทางยิ่งใหญ่เด้อลูกเด้อ
จ้า
อืมอย่าไปเอ็นไหวนำคนลูกอืม ผู้ใดสิเว้าอีหยังก็ตามนะลูกเด้อ
จ้า
อืม นั่นล่ะลูก อืมคิดดีทำดีลูก คนคิดดีทำดีสิบ่ว่าจังซั่นเด้อลูกเด้อ
จ้า
อืม นั่นล่ะลูก ฝึกจิตให้ได้ลูก เป็นหยังเขาคือมีบารมีลูกหึ เป็นหยังเขาคือเป็นคนมีบุญล่ะลูก พิจารณาตัวเองก่อนเว้าเด้อลูกเด้อ
จ้า
อืมก่อนสิเฮ็ดหยังลูก ก่อนสิเฮ็ดหยังลงไปคิดพิจารณาตัวเองลูก มองตัวเองก่อนลูก ค่อยไปมองคนอื่นนะลูกเด้อ อืมอ่า
ครับขอบคุณครับ
อ้าว ธรรมะคำสอนสอนใจวันละหลายหลายคำแต่ไม่พูดเยอะเพราะว่ามันเจ็บคอ
เมื่อวานรู้คือปู่ตาหรอก วันนี้ปู่ตาเสียงชัดแจ๋ว ไม่ต้องใช้ไมโครโฟนเขาเสียงดังได้ ไม่มีใครบังคับให้พูด แต่ปู่ตาอยากพูดเอง แม่ว่าอีนั่งเราเกี้ยว
อ่าปู
อืมบ่ค่ะ
เอ้ยหนวกหูเพราะจะเบาแห้งหลาย อยากได้ว่าฉัน อยากได้แต่ว่าทออีนั่งกองก้อยห้องหรอก
กับนกเจี๊ยบบ่ปู่
ไปงานคือว่ากันห้องเสียงดังแต่ขอถามนะเถอะ
บ่ได้หมอนมาปู
ขอถามออกจากจิตจากใจได้เถอะมันไปจังไหนก่อนเลย
พี่เอกหมอนลงรถปู่
ห้องนักกระดอกกระเดือ
ดีใจปู่
โอ้
ดีใจครับ
ยดีใจกับห้องเสียใจกับห้อง มันไปจังไหนเนาะ โลกมนุษย์ โลกมนุษย์ชุดแขนจะอย่างถึงเพื่อนะบาดเทเข้าบาดเทเข้านี่ตาปูตาน่ะหลายอย่างถึง ไปยังปูตาคือย่างถึง ไปยังปูชีพระขาวทำไมถึงอย่างถึงลูกหลาน ก็เพราะบารมี ทุกคนเกิดมาอยากทางบารมีให้ตัวเองแม่นวะลูก
จ้
ครับ
อยากทางบารมีให้ตัวเอง
า
อยากไม่อำนาจบาดไง จงพิจารณาตัวเอง อยากทางให้มันนะอยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่อยากเป็นผู้มีบารมีแม่นวะ ถ้าอยากเป็นผู้มีราบารมี เราที่ต้องมองที่ตัวเองคือเพิ่นว่า ให้มองที่เจ้าของ เป็นผู้นำได้ไหม เป็นผู้เสียสละได้ไหม นั่น ผู้ที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ก็คือคนที่เสียสละ และก็รู้จักปล่อยวาง
น้อยจ้า
รู้จักผิดชอบชั่วดี
จ้า
เออหูจักศีลหูจักธรรม หูจักกรรมหูจักเวร หูจัก ผ่อนคลายอารมณ์เหมือนกับปูตาผ่อนคลายอารมณ์
มันไข่เนาะปู
ใครจะพูดอะไรใครจะว่าอะไรปู่ไม่เคยสนใจใคร มีแต่คนสนใจปู่ ข้างในเนาะ อยากได้นี่พอ อยากได้พอเป็นหนังพอปล่อยพอพอหมุนนุ่มเขาเอิ่นหมุนหนัง
ว่าลุ่ม
ว่าว่าลุ่ม ว่าลุ่ม
คันว่าลุ่มลงปู
ว่าว่าอ๋อว่าหนักแล้วว่าลุ่ม พอผ่อนเสียงหนังไหมว่า ผ่อนเสียงลงจังน้อยหนวกหูว่าท่าน จะเสียงดังหลายเออค่อยบอกก็ได้จ้ะ เสียงมันเสียง เออค่อยเว้าเขาได้มวนคือเก่านั่นล่ะมาฟังพ่อว่ามวนคือเก่าไม่ซีเรียส จะซีเรียสไปทำไม ได้เกิดมาเป็นคนทั้งทีจะซีเรียสทำไมกว่าจะได้เกิดเป็นคน เพราะฉะนั้นเราเกิดเป็นคนเรามีแขนมีขามีตามีหูมีจมูก มีจมูกมีดังพอ เอาไปหนังคือว่าจังทันพอจมูกกับดัง อันเดียวกัน มีสมองมีสองหูพุ่นน่ะ เออมีสองหูดังพอ นั่นล่ะ เหตุให้เฮาหูทิพย์ อันนี้คือหู แม่รัก
จ้า
เอาโทรศัพท์มาฟังเขาเอิ้นว่าหูทิพย์
เสียฟังก็มี
ตาทิพย์ เห็นว่าทายดูมาเบิ่งเลยปูตาอยู่ไสเนาะรอวะเนาะ
รอบ่มาสิปู
เพิ่น ลงว่างนอกก็เห็นพอ เขาเรียกว่าหูทิพย์ตาทิพย์เห็นไหม รู้จักพัฒนา ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาพัฒนาหมด แต่จิตใจเราพัฒนาถึงไหน เขาถามหน่อย พิจารณาตัวเองหน่อยนะลูกนะ ใครคิดดีได้ดีใครคิดชั่วได้ชั่ว ใครคิดจะทำก่อการร้ายกับพ่อไม่ได้นะ
กลัวกัน
ห้ามเด็ดขาดนะ พ่อเห็นหมดนะ พ่อเอาเอ็มสิบหกว่าพ่อเอ็มสิบหก ผ่านไปแล้วเอ็มสิบหก เหลือแต่จุดสามแปด
อืม
น่า
เห็นไหมจุดสามแปดนะ
นี่ค่ะ
ครับผม
พ่อเร่งนะพ่อเร่งนะเร่งตรงนะถูกด้วยนะ อย่าให้ปูตาเร่งนะ
เอา
เอาจุดสามแปดเร่ง กำมับเป็นกำมับนะว้ายขาดแน่หัวใจเป็นหัวใจ
ขาด
ว่ามันธรรมดาได้ เร่งถูกเราได้ เอาจุดสามแปดเร่งถูกเราได้
มันไม่ควรเลย
ว่ามันธรรมดาได้ยังได้ด้วยแต่เงินมาพอเรา
ได้ยินอยู่ครับ
ตีว่ามันนอนหลับ
กำลังคิดน้ำเงินอยู่ปู
ครับ
ไปคิดทำไม เงินทองเป็นของนอกกาย
ครับ
เพียงแต่เราเอามาช่าง
ครับผม
ช่างเป็นบุญบารมี ช่างให้มีผลประโยชน์ช่างให้คนได้กราบไหว้ สักการะบูชาตายไปไม่มีใครเอาไปได้สักคนเดียว คนที่เอาไปได้คือความดีและความชั่ว ติดตามตัวไปตลอดเวลาเป็นเงาหูจักว่า คิดว่าดี คิดไม่ดี นั่นล่ะมันติดตามตัวไปเป็นเงาตลอดแล้วไปโต๊ะไทยมันก็โต๊ะหันล่ะ ถ้าตกนรก ก็ต้องได้ตก พาขึ้นสวรรค์ก็ต้องได้ขึ้น เทคบ้างคักๆไอ้นั่งนางน้อย ไม่แพ้เดียวเลย ไม่แพ้เดียวเลย ดังไฟขึ้นบ่า หม้อกระทะท้องแรงมาเนี่ยพดปุ๊บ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  ว้าวขึ้นมาใหญ่แค่นี้ เขาจะเอื้อง อึ้งหนัง นายหางน้อย ผ่านสะพานไปที่จะผ่านได้ไหม ไม่ท่านจะตายไป หามหดมัดบาทมามันหามนอนหามหดเขา ไปเพราะอะไรนะเพราะไปลืมแข็ง ต้องไป ต้องเป็นไปตามกรรม อืม นั่นแหละ พระยาด้ามแล้วลูกแล้วพระยาด้าม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากคิดเกิดจากใจเกิดจากการกระทำของตัวเอง อย่าเหตุผิดศีลผิดธรรมนะลูกนะ
จ้า
คิดได้ แต่ห้ามทำสิ่งไม่ดีอืม ข้ามเบาขาเจ้าของ หูจักบักข้ามเบาขาเจ้าของ
จ้า
นั่นแหละ ผู้บางคนเบาแล้วบ่คิด เบาแล้วจังมาคิดที่หลัง มันเป็นจังไรบ้างผลข้าง ผลตอบแทนได้ดีไหม ไม่ได้ดีเลย แต่คิดก่อนทำอย่างดี ให้คิดคักๆคิดลึกๆก่อนที่เว้าอย่างคิดถ้าก่อนจังเว้า ก่อนที่ถือเลยกันคิดถ้าก่อนจังคอยถือ ถูกต้องไหมนางนกเอี้ยง
จ้าปู
ก่อนที่ถือเลย อยากคิดถือเขียนถ้าก่อน เอากระดาษขึ้นมา
อืม
เขียนจุดสามแปดลง
จุดสามแปดนะปู
อืม